สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน โดยวันนี้ในเกมเจลีกคู่ระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดบ้านพบกับกัมบะโอซาก้านั้น รายชื่อในเกมนี้ของชนาธิปนั้น ลงเป็น11ตัวจริงให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยนัดล่าสุดของทั้งคู่นั้น คาวาซากิฟรอนตาเล่พ่ายต่อเซเรโซโอซาก้าไป 2-1 ส่วนกัมบะโอซาก้านั้นนัดล่าสุดพ่ายต่อโซนันเดวาเล่ไป 1-0 นะครับ โดยผลการแข่งขันของคู่นี้ในวันนี้ คาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดบ้านเอาชนะกัมบะโอซาก้าไป 4-0 คาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นได้ประตูจากเลอันโด ดาบิยาวในนาทีที่ 6 มาซินโยในนาทีที่ 20 วากิซากะในนาทีที่ 30 และอีเอนากะในนาทีที่ 36 นะครับ เกมวันนี้ในช่วงครึ่งแรกและช่วงครึ่งหลังนั้น ชนาธิปมีจังหวะการเข้าทำอยู่พอสมควรนะครับ และก็มีจังหวะในการเปิดบอลให้เพื่อนสวยๆอยู่หลายครั้ง ก่อนที่ชนาธิปนั้นจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 66 นะครับ ทำให้หลังจบเกมในนัดนี้ได้มีความคิดเห็นแฟนบอลญี่ปุ่นได้มีความสนใจอยู่มาก เรามาลองฟังความคิดเห็นกันครับ เริ่มจากคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นเลยนะครับ คอมเมนต์แรก รับคะแนนมากขึ้น หากมี 11 คนที่ไม่ได้รับคะแนน แม้ว่าจะมีน้อยกว่า 1 คน ก็เป็นไปไม่ได้ในครึ่งหลัง คอมเมนต์ท่านต่อมา อยากได้แต้มเพิ่มในครึ่งหลัง ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ แม้ว่าฉันจะได้แต้มในครึ่งแรก แต่ฉันผิดหวังเล็กน้อย ที่ไม่ได้คะแนนในครึ่งหลังชัยชนะที่ดี ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ คอมเมนต์ท่านต่อไป เรากลับมาแล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมา ดี ทุกอย่างปกติดี คอมเมนต์ท่านต่อไป ฉันไม่พอใจในครึ่งหลัง แต่ฉันก็ดีใจที่ได้กลับมา 3 แต้ม และได้ 3 แต้ม มันเป็นเกมที่ดี คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ชนาธิปกลับมา คอมเมนต์ต่อไป ชนาธิปได้ปรับปรุงตำแหน่ง และจังหวะการ
รับบอล
คอมเมนต์ท่านต่อไป ไม่เป็นไร คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ว้าว คอมเมนต์ของคนต่อไป ตำแหน่งยืนชนาธิปดีขึ้นมาก คอมเมนต์ของคนต่อมา โปรดกลับมาที่โอซาก้าอย่างช้าๆ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ คอมเมนต์ท่านต่อมา อยากได้แต้มเพิ่มในครึ่งหลัง ดีใจที่ได้ 3 แต้ม คอมเมนต์ต่อไป เป็นผลจากการไม่ยอมให้กัมบะโจมตี การโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุด ที่น่าภูมิใจของคาวาซากิ และมันเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นเกมที่ดี คอมเมนต์ท่านต่อมา เพราะ ผมต้องการผลต่างประตูเพื่อขึ้นนำอีกครั้ง และคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านสุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ จบไปแล้วนะครับ กับความคิดเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ เป็นมุมมองและความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลญี่ปุ่นที่ผมได้หยิบยกมานะครับ โดยนัดต่อไปของคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นนัดต่อไปจะไปเยือนนาโกย่าแกมปาร์ค เสาร์ที่ 16 กรกฎาคม เวลา 17 นาฬิกาตรงนะครับ โดยมาร่วมกันเชียร์และให้กำลังใจนักเตะไทยให้ลงสนามกันต่อเนื่องกันนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นหรือชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ถูกใจตรงไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ